สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะในเกม Harvest Town นะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะก็ เดี๋ยวจะ ไปขุดเหมืองนะเพราะว่าแสงมีแบบว่าโชคดีมากนะคะในการขุดเหมืองเออเดี๋ยวไปเก็บของในเฮาส์ก่อนเนาะ เออข้าวโพด ข้าวโพดเก็บได้หลายครั้งเหรอ เออ เดี๋ยวจะต้องไปเหมืองอีก อือฮึเก็บของก่อน จะออกนอกบ้านต้องเก็บของก่อน คือตอนนี้แสงใกล้เก็บตังค์ได้หนึ่งแสนแล้วนะได้แปดหมื่นแล้ว ผมว่าจะได้หนึ่งแสนเร็วๆเพื่อจะไป เอ่อปลดล็อกข้าง บ้านนะ พื้นที่ คือไม่ได้เข้ามา หลายวันมากๆเลยอะ คือก็ นั่นแหละ <laughs> อืมมี quest ด้วย เดี๋ยวแสงจะไปทำ quest ด้วยดีกว่า เพราะว่า ไม่ เดี๋ยวไปขุดเหมืองดีกว่าวันนี้ แต่ quest ก็อยากทำอะเพราะว่าแสงค้าง quest ไว้อันหนึ่งที่ตามหาถ้วยรางวัล แต่ว่า คือยังไงดีอะ quest นั้นน่าจะหมดอายุแล้วปะ แบบนะ ไม่ใช่อยู่ในโหมด quest Easter egg นี่ไงเหลืออีกเจ็ดวัน ต้องหายัง ยังหาไม่เจอนะ เอออันนี้ก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนกันละกัน เพราะว่า ยังยังไม่มีเวลาว่าง วันนี้จะต้องไปขุดเหมือง เออแล้วที่แสงหยุดไปหลายวันเนี่ย แสงคือ พูดไงดีอะ ต้อง อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวัง ในเรื่องการเคี้ยวอาหารนิดนึงนะ แสงคือกัดแก้มตัวเองระหว่างกินฮอทดอก คือเจ็บมาก คือแก้มอะ ยังไงแผลข้างในปากอะ เหมือนแบบรอยนะ กว้างอะเท่าเล็บเลยอะเหมือนเล็บจิกอะโอ้โห ที่สุดของความเจ็บเลยอะ คือแล้วยาที่ทา ยาใช้เอ่อยายาที่ใช้ทานะเป็นสีขาวๆเนี่ย รสชาติและกลิ่นอะมันทำให้นึกถึงยา เอ่อ ยาแก้ปวดท้องแอนตาซินอะคืออย่างนั้นเลย คือทนปวดปากปวดแก้ม เพราะงั้นก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะ คือแสงคิดว่าคงไม่มีใครที่แบบว่า เคี้ยวแก้มตัวเอง แสงพูดแล้วแสงอนาถมากเลยอะ คือเราแบบว่า คือปากตัวเองเป็นแผลนะ แล้วก็ไปกินยำวุ้นเส้น โอ้โห ที่สุดของที่สุดแห่งความแบบ ปวดแสบปวดร้อนในปาก อืม ดูก่อนของมีอะไรต้องเก็บไหม เพราะว่าลงเหมืองเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบว่า มีพื้นที่ในกระเป๋าเยอะนะ ก็สามารถไปได้ อุ้ย ของเต็ม โอเค เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เออ ออเดอร์ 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 นี่อะไรอ่ะ แร่เงิน แร่เงินเนี่ยเดี๋ยวไปขุด อันนี้อะไรอ่ะ เต้าหู้ เต้าหู้ เออ เต้าหู้ไม่ได้ทำอีก อืม ทำ ทำอะไรไปนะ ลืมไปแล้วอ่ะ มันฝรั่ง ไปเหมืองดีกว่า หืม ทำเควสก่อนดีกว่า มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนคุณลุงขี้เมา ไหนนะ ยังนอนอยู่เลย คือเปิดประตูก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนเขาเห็นไหม มาทีหลังก็แล้วกัน อืม มาที่โรงเรียนก่อนนะ เพราะว่าดูก่อนว่า เจ้าหนูน้อยนักเก็บพืชผักของเราเนี่ยมาถึงหรือยัง โดยปกติ เอ้ย วันนี้มันเสาร์ วันเสาร์น้องก็มาเรียนกันเหรอ วันเสาร์ไม่น่ามาเรียนกันนะ แล้วน้องมาทำไมอ่ะ หืม โอ้ยเด็กดี มาห้องสมุด โอ้ยน้อง น้องอย่าบอดี้บ็อกอะ แล้วน้องหนูนักเก็บพืชผักของเราเนี่ยไปไหนอะ มาถ้ำเลยดีกว่า เพราะว่าน้องหนูเก็บพืชผักวันเสาร์ไม่ได้อยู่บ้านนะนะ อืม เออ โอเคถึงแล้ว ถึงแล้วก็เข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็ขุดๆไปเถอะ ขุดไป เรื่อยๆนะ ว่า คือแร่ที่แสงต้องการคือแบบมัน มันมี ทุกแร่เลยอะที่อยากได้อะทั้งแร่เงินแร่ทอง โลหะ ก็คืออยากได้หมด แต่ว่าแร่เออแร่ทองใช่ไหม คือมันขุดนานอะ สี่ครั้ง อู้ดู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  คือแสงก็ชอบห้องแบบนี้มาก เพราะว่า เราจะเห็นว่ามีแร่อยู่ตรงไหนบ้าง แต่ข้อเสียก็คือ จะทำให้เรา ไปไม่ถึงจุดหมายนั่นเองนะ คือเห็นไหม คือตอนนี้วนขุดอยู่ไง คือไม่ไปไหน พอกับเส้นทางของเราดีกว่า คือแสงคิดแบบว่ามีแบบว่าที่อยากทำมากมายหลายเรื่องเลยนะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยคือ แสงทำได้ไม่หมดอ่ะ คือ วันหนึ่งแสงแบบอยากจะอัปเกรด นู่นนี่นั่นทำ เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ เครื่องนู่นเครื่องนี่ คือแบบว่า คือแบบอยากทำหลายอย่าง แต่ว่า แต่ว่าทำไม่ได้ คือคุณจิมเนี่ยเขาเขายังนอนอยู่ตอนที่ไปคิดว่า ตอนเย็นอาจจะได้เจอ อาจจะได้เจอนะ คือถ้าเราออกก่อนประมาณหกโมงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอ เพราะว่าถ้าหนึ่งทุ่มไปแล้วเนี่ยบางทีเราจะไม่ได้เจอพวก ตัวละครอื่นๆแล้วนะ ในหมู่บ้านของเราในเมืองของเรา อืม เอาไงดีนะ ไม่เป็นไรตอนนี้คือเที่ยงสิบนาทียังมีเวลาอีกมากมาย อู้ ออเดอร์เสร็จแล้ว ออเดอร์ คือมีอีกอย่างหลายอย่างต้องทำเลยอะ กลับบ้านไปสงสัยต้องทำเต้าหู้ คือใจจริงเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยแสงกะว่าจะแบบอัปเกรดพวกนู่นนี่นั่นในฟาร์มของแสงอะ คือแบบว่าไปที่บ้านช่างไม้ใช่ไหม แล้วก็อัปเกรดนู่นนี่นั่น สุดท้ายเนี่ยนะ แสงมา คิดวิเคราะห์แล้วเนี่ย อัปเกรดก็ต้องใช้เงินใช่ไหม แต่ว่า เงินเนี่ยแสงอยากเอาไปเปิดที่ดิน มากกว่า มากกว่าจะเอาไปอัปเกรดอื่นๆนะ เพราะว่า แสงไม่รู้สิ คือแบบว่ายังไงอะ มันอยากทำทั้งสองอย่าง อยากอัปเกรดด้วย อยากไปเปิดที่ดินใหม่ด้วย <laughs> พูดง่ายๆก็คือโลภมากนั่นเองนะ คืออยากได้ทั้งสองอย่าง ทั้งอัปเกรด ทั้ง ที่ดินก็อยากได้ สุดท้ายก็ต้องมานั่งขุดแร่ ไม้ก็อยากไว้ตัด โอ้ยไม่ได้เล่นมาหลายวันนี้แบบว่า สิ่งที่อยากทำแบบมันเยอะมาก อืม ไม่เจอห้องอีกแล้ว มานี่ มานี่ อุ๊ย อุ๊ย เออ เปิดหีบก่อน คือสงสัยกลับบ้านไปก็ต้องไปให้อาหารวัว คืออัพอยากอัปเกรด ทุกอย่างเลยอะ เฮ้ย เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติก็อยากได้ อู้ เจอนกกระจอกเทศยักษ์ โอ้โห ตีไม่เข้าด้วย ตีเข้าแบบก็จึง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 อะ อีกตัวอยู่ทางนี้นี่ ได้เงินมาพันเจ็ด กับการเหลือเลือดครึ่งหลอด ไม่ใช่พันเจ็ดร้อยด้วยนะพันเจ็ดบาท เจ็ดเหรียญ ฮ่าเฮ้ย เดี๋ยวแสงคิดว่าน่าจะออกเหมืองแล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็สามโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวจะ ทำนู่นทำนี่อีก แป๊บนะ แสงขอดูเอ่อเครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติก่อนว่าใช้อะไรบ้าง คือแสงอยากได้ เออมีเออ เนี่ย ไอ้ยางรัดเนี่ย คือใช้เกือบทุกอย่างนะ ในทั้ง สร้างรั้วบ้านสร้างเออ ประตู รั้ว คือใช้ใช้ยางรัดเนี่ยเยอะมาก แล้วคือ เราก็ต้องลงถ้ำลึกลับ เฮ้ยเฮีย อยากจะได้เนี่ย ดูสิ ชั้นว่างใหม่ก็ใช้ยางรัด นี่บ้านผึ้งก็ใช้ยางรัด คือแบบว่าต้องลง เอ่อ ถ้ำลึกลับนะรัวๆ ถึงจะได้ปริมาณที่เยอะนะ แล้วคุณลุงขี้เมา คุณลุงขี้เมา อ๋อ มานั่งอยู่ตรง ยืนอยู่ตรงสะพาน แสงคิดว่า เขาชื่อจิม <laughs> เรียกคุณลุงขี้เมาตลอดเลยอะ เออ แสงคิดว่าเนี่ยเขา เขาเหมือนแบบว่า เขามี เขาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม แสงคิดว่าเขาอาจจะแบบว่าคิดถึงภรรยาเขาก็ได้นะ ถึงแบบเขาขี้ เขาก็เลยเป็นคนแบบว่าขี้เมาอย่างนั้นอะ น่าสงสารเนาะ อืม แล้วเขามีภรรยานะ แล้วทำไมเขาเป็นคนขี้เมาอ่ะ ไม่ เขาต้องถูกภรรยาทิ้ง ก็เลยขี้เมา หรือขี้เมาจนถูกภรรยาทิ้ง งง เอาดีกว่า ไปดีกว่า ไปทำ quest ต่อ ไปหาคุณลุงขี้เมาต่อ วันนี้ก็ยังไม่ได้ให้การ์ดเด็กเลยอะคือจะต้องมาประมาณ หกโมงเย็นเนาะ มาที่บ้าน ทุ่มหนึ่งบ้านเขาปิดอะ ลุง คุณลุงขี้เมายังอยู่ไหมเนี่ย โอเค ยังอยู่ เออ ร้านเหล้าเนี่ยจะเปิดตอน เออร้านเหล้าเปิดแล้วนี่นะ มาแล้วมาแล้ว อืม พรุ่งนี้ค่อยมาหาใหม่อีกรอบหนึ่ง ฉันไม่กินเหล้าหรอกนะเปลืองเงิน เออ แล้วเด็กน้อยอยู่ไหนอ่ะวันเนี้ย วันนี้คือยังไม่เจอเด็กน้อยเลยอ่ะ อืม เขาจะอยู่ไหนนะ ที่เป็นไปได้ในการอยู่ ไม่รู้สิ เดี๋ยว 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 มาที่บ้านลุงตีเหล็กก่อนดีกว่า มา มาตัดไม้ <laughs> มาตัดไม้ ตรงนี้ที่ตัดไม้ใกล้ดีนะ โอ้วันนี้ไม่ได้หาคุณจิ้งจอกเลย สวัสดีคนสวย เออ แล้วก็ให้อะไรดีอะ เออ นี่มันอะไรอะ อืม ขนเป็ด ให้ขนเป็ดดีกว่า อู้ ปลดล็อกแล้ว <laughs> คุณชอบฉันแล้วนะสิ เออ มีเมล็ดกระเจี๊ยบด้วยเหรอ แล้วก็ฟักเขียว อืม ฤดูนี้ฤดูอะไรนะ ใบไม้ร่วง อ๋อ เย็นแล้ว เย็นแล้ว เดี๋ยวนะ เย็นแล้วไม่ตัดละไม้อะต้องไปหาเด็กก่อน อืม เดี๋ยวนะมันยังไม่หกโมงเลยนี่นา สวัสดีคุณแม่ไม่ได้ให้ ให้ก็ได้โอ้ น้องไปไหนอะคุณพ่อสวัสดี เออเคาน์เตอร์กดได้ไหม พี่วันเสาร์ อืม โอเคหกโมงแล้วแต่น้องน่าจะกลับประมาณทุ่มหนึ่ง เข้าไปรอข้างนอกดีกว่า ส่วนมากน้องจะมาจากทางนี้ทางข้างบนนี่ แล้วแต่แสงไม่รู้ว่าน้องเขาไปเล่นที่ไหนนะ เขาปกติเขาจะมีที่ประจำใช่ไหม อืม รออยู่ตรงนี้ดีกว่า ไม่ไม่ไม่ต้องมารอตรงนี้ รอตรงนี้ดีกว่า ทำไมยังไม่มา ทำไมยังไม่มา โอ้โห ขวางทางหน่อยเดียวโมโหใส่เฉยเลย จะสองทุ่มแล้วนะน้องยังไม่กลับบ้านเหรอ เดี๋ยวนะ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  แสงคิดว่า อ้อ แล้วน้องอ่ะ คือไปรอในบ้านน้องได้ไหมอ่ะ คือน้องก็ไม่อยู่อ่ะเราง่วงแล้ว คือน้องไปไหนอ่ะ หรือว่าที่นี่เหรอ ขอไปดูหน่อยก็แล้วกัน เพราะสองทุ่มแล้วน้องยังไม่กลับบ้านเลยอ่ะ เนี่ยไม่น่าใช่อ่ะ ตรงนี้คือแสงจำไม่ได้นะวันที่เท่าไหร่อ่ะ แล้วน้องไปไหนอ่ะ ช่างเถอะกลับบ้านละ น้องไม่อยู่บ้านอ่ะ จอดไว้ ดูพยากรณ์อากาศสิ พยากรณ์อากาศ พรุ่งนี้แจ่มใส เข้านอน เอานะคะ แสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปแสงจนจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ